แจกสูตรการผสมแป้งทอดพริกกรอบกันไปเลยค่ะวันนี้นะคะ เราก็เตรียมนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่ใช้กันอยู่ประจำเลยที่ทอดประจำนะคะ เอามาแจกนะคะ แบบประมาณว่าเป็นสูตรของตัวเองนะคะ คือว่าอย่างนี้ค่ะ เราต้องใช้แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วแต่เราจะหาซื้อกันได้นะคะ เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะใช้ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล 100 กรัมนะคะ แล้วผสมด้วยผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสมันจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราใช้ 200 กรัมค่ะ แล้วก็ถ้าเรามีผงทอดกรอบนะคะ ให้หาซื้อผงทอดกรอบมาอีกนิดนึงค่ะ ใช้แค่ 10 กรัมเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำ 1.5 ลิตรนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ อันนี้ตอนเวลาคนนะคะ อย่าให้แป้งเป็นก้อนนะคะ ต้องใช้เวลาคนสักพักหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้จะใช้งาขาว 2 กิโลทอดพริกได้ประมาณ 2 กิโลเช่นกัน